แต่ต้องนิ่มแต่บอกขี้เลย
เออ เออน้องก็อยากเต้นเอาเอาเอา เต้นยังไงเต้นยังไง <laughs> ดูฟีฟ่าฟีฟ่านอนดู
เออมันนอนดูจริงๆอะเนี่ย
เออ
แม่ดูพี่ฟ้านอนนี่
เออ
บอกความด้วยนะตะแคงดู
ดูนี่
เออเนี่ย
เออ
บอกความนะนอนตะแคงดู
เออ ฟีฟ่านอนดูแบบสิ้นหวังว่าพี่กูทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ได้กันล่ะ
เออ
โอ้
เอ้ย ใครตดอ่ะ รู้จักนอนนี่
ไอ้ยทำไมนอนนิ่งจังลูกฟีฟ่าเป็นอะไร ฟีฟ่าบอกเหนื่อยละเหงาละ
ขวัญบอกเอ้ยนิ่งอ่ะเหมือนไม่อะไรเลยอ่ะนะ
อ่า
เออ
อืม หัวได้เอาอ่ะ
ไม่เอาตังค์
อ่า
เอาแค่คนพี่พอละนะ แต่มันบอกกล้าตัดสั้นมือหมาของก็
เออ
อีกอย่างนี้อะบอ
อืมเอา
อืม
ปวดไข่ก็มอมก็
อืม